การแข่งขันแบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่น 2023 ทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour ที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา มีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันหลายประเภท โดยประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก เมรัชนกอินทนนท์มือ 7 ของรายการและมือ 8 ของโลก ลงสนามพบกับไซน่าเนวาน มือ 33 ของโลกจากอินเดียสำหรับเกมนี้เป็นทางรัชนกที่ตีได้อย่างเฉียบขาดและแม่นยำ โดยใช้เวลา 33 นาที ตบเอาชนะไป 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-13 และ 21-15 ผ่านเข้ารอบ 2 หรือรอบ 16 คนสุดท้าย ไปเจอกับอายะโอโฮริ มือ 25 ของโลกจากญี่ปุ่นต่อไป ส่วนอีกหนึ่งคู่ในประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก เมสุพนิดาเกตทอง มือ 22 ของโลก ใช้เวลา 38 นาทีในการตบเอาชนะอากาชิคาชยับมือ 40 ของโลกจากอินเดีย 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 และ 21-19 ผ่านเข้ารอบ 2 หรือรอบ 16 คนสุดท้าย ไปพบกับคาโรลีนามาริน มืออันดับ 6 ของโลกจากสเปน